ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน ลุงมั่นและสมบัติหลังจากที่ทุกคนทานข้าวเย็นเสร็จแล้วก็เริ่มนั่งล้อมวงกันเพื่อฟังเรื่องเล่าจากตาบุญกัน สักพักใหญ่ๆหลังจากที่ตาบุญพร้อมจะเล่าเรื่องแล้วจึงยกมือขึ้นขอความเงียบแล้วเริ่มเล่าเรื่องด้วยเสียงนุ่มลึกและน่าฟัง ในสมัยโบราณณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีชายคนหนึ่งชื่อว่าลุงมั่นเขาเป็นคนซื่อสัตย์และขยันทำงาน วันหนึ่งขณะที่ลุงมั่นกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากทำงานหนัก เขาได้พบกับชายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ข้างทาง ชายแก่ดูเหนื่อยและหิวโหยลุงมั่นไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือ เขาแบ่งอาหารและน้ำที่มีให้ชายแก่คนนั้นชายแก่รู้สึกขอบคุณมากและบอกกับลุงมั่นว่า ข้าเป็นผู้เฝ้าสมบัติที่ซ่อนอยู่ในถ้ำลึกในป่า ข้าเห็นความดีในตัวเจ้าข้าจึงอยากจะให้เจ้ารู้ว่าสมบัตินั้นอยู่ที่ไหน แต่มีข้อแม้ว่าเจ้าต้องผ่านการทดสอบเพื่อพิสูจน์ความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของเจ้า ลุงมั่นรับข้อเสนออย่างไม่ลังเล วันต่อมาชายแก่พาลุงมั่นไปยังป่าลึกที่นั่นมีถ้ำที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ เมื่อเข้ามาภายในถ้ำลุงมั่นต้องเผชิญกับความมืดมิดและเสียงแปลกๆที่น่ากลัวแต่ลุงมั่นไม่หวั่นไหวเขาใช้ความกล้าหาญและปัญญาของเขาในการผ่านทุกอุปสรรคในที่สุด ลุงมั่นก็มาถึงห้องลับที่มีสมบัติมากมาย ชายแก่ยิ้มและบอกว่า เจ้าเป็นคนดีเพราะข้าเห็นเจ้าชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอมาสมบัตินี้เป็นของเจ้าแต่จงใช้มันให้เกิดประโยชน์แก่หมู่บ้านและคนอื่นๆด้วย ลุงมั่นรับสมบัตินั้นกลับหมู่บ้าน และใช้สมบัติในการพัฒนาหมู่บ้านให้ดีขึ้น ทุกคนในหมู่บ้านได้รับประโยชน์จากความกล้าหาญและความดีของลุงมั่น และหมู่บ้านนั้นก็เจริญรุ่งเรือง ตาบุญเล่าเรื่องต่อด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ลุงมั่นเริ่มเล่าประวัติของสมบัติที่เขาได้รับมาให้ทุกคนฟังว่า สมบัตินี้มีที่มาจากยุคสมัยโบราณ มีตำนานเล่าว่าสมบัตินี้เคยเป็นของกษัตริย์องค์หนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่และมีเมตตา พระองค์ทรงรวบรวมทรัพย์สมบัติมากมายเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่แผ่นดิน แต่แล้ววันหนึ่งเกิดสงครามครั้งใหญ่กษัตริย์รู้สึกว่าหากสมบัตินี้ตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่ดีจะเกิดความทุกข์ยากแก่ประชาชนพระองค์จึงสั่งให้ซ่อนสมบัติไว้ในถ้ำลึกและตั้งคำสาปไว้ว่าจะไม่มีใครสามารถเข้าถึงสมบัตินี้ได้ ยกเว้นแต่ผู้ที่มีความดีงามและความกล้าหาญจริงๆเท่านั้น หลายร้อยปีผ่านไปสมบัตินี้กลายเป็นตำนานไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายแก่ผู้เฝ้าสมบัติเห็นความดีในตัวข้าและเชื่อว่าข้าคือผู้ที่จะนำสมบัตินี้มาใช้เพื่อประโยชน์ของทุกคนลุงมั่นกล่าวต่อว่าสมบัตินี้ไม่ได้มีเพียงแค่ทองคำและอัญมณี แต่ยังมีความรู้และเทคโนโลยีที่ช่วยพัฒนาหมู่บ้านของเราได้ ข้าได้นำความรู้นั้นมาใช้ในการปรับปรุงการเกษตร การก่อสร้างและการเรียนการสอนข้าหวังว่าเราทุกคนจะใช้สมบัตินี้ด้วยความดีและเพื่อประโยชน์ของทุกคน ทุกคนในหมู่บ้านได้ฟังเรื่องราวจากลุงมั่นก็รู้สึกตื้นตันและขอบคุณในความพยายามและความดีของเขาทุกคนต่างตั้งใจที่จะรักษาและใช้สมบัตินี้เพื่อสร้างความเจริญให้แก่หมู่บ้านของตน ตาบุญจบเรื่องด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและทุกคนในวงล้อมก็รู้สึกประทับใจในความดีและความเสียสละของลุงมั่น นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเจ้าค่ะแล้วมารอชมเรื่องถัดไปกันอีกนะอยากฟังเรื่องเทนเทนเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ไว้เลยเจ้าค่ะ